เฮ้ย ออกไปเลยเดี๋ยวนี้นะก่อนที่ฉันจะเรียกให้คนมาช่วย
ถ้าคุณร้อง ผมก็จูบคุณอะ
นี่ มุกเดิมๆอะ เลิกใช้ได้ละ
ไม่ได้มุก ถ้าคุณร้องอะ ผมก็จะจูบจริง
ทุเรศคุกคามทางเพศ
ผมแค่ต้องการคำตอบ ในสิ่งที่คุณยังไม่ตอบผม
ไม่มีอะไรจะตอบ ไม่อยากตอบไม่อยากเห็นหน้านายไปทางไหนก็ไปเลยปะ
คุณได้เจอหน้าผมแน่ ถ้าคุณยังไม่ตอบผม
ก็บอกว่าไม่ตอบไงดื้อด้าน จะไปไม่ไป
ไม่ไป
ฉันจะฆ่านายนี่นะนี่นะ
จะฆ่าผมด้วยหมอเนี่ยนะ คงตายแหละ
เฮ้ย งั้นฉันจะบีบคอนาย ฉันจะฆ่านาย
จะฆ่าผมไม่ลงคอ
ใช่ฆ่า
เกลียดผมขนาดนั้นเลยเหรอ
เกลียด
มีคนเคยบอกว่า ถ้าผู้หญิงเกลียด แปลว่าผู้หญิงรัก
ฉันเกลียดนาย
ผมมาหาคุณเพราะว่า ผมคิดถึงคุณ ผมอยากรู้ว่า คุณจะคิดเหมือนผมไหม คุณอยากรู้ไหมว่า ผมคิดกับคุณยังไง
ยายจี๊ด ยายจี๊ดเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ยายจี๊ดเปิดประตูให้แม่หน่อยสิ ยายจี๊ด แม่ได้ยินเสียงดังโครมครามอ่ะ
จะไปไหน
เปิดประตูให้แม่คุณบอกให้เปิด
จะบ้าเหรอไปเลย
หรือจะจูบกันต่อก็ได้นะ
มีอะไรเหรอคะแม่
เสียงใครชนอะไรโครมครามอ่ะ แล้วเมื่อกี้อ่ะแม่ได้ยินเสียงเหมือนเราคุยกับใครด้วย
แมลงสาบค่ะแม่ แต่ว่าจี๊ดไล่ไปแล้วค่ะ หาใครเหรอคะแม่
จะใครล่ะ ก็ไอ้ดิ่งไงล่ะ แม่นะกลัวมันแอบเข้ามาหาเราเนี่ยนี่ ถ้ามันแอบเข้ามาหาเรานะรีบบอกแม่ด่วนเลยแม่จะแจ้งตำรวจให้ลากคอมันเข้าคุกแม่เกลียดมันเกลียดมันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ถ้าจี๊ดเจอเนี่ย รับรองว่าจี๊ดกรี๊ดลั่นบ้านแน่นอนค่ะ
ดี ยายจี๊ด
ค่ะ
ล็อกประตูให้แน่นๆเลยนะ ไม่ได้การละพรุ่งนี้เนี่ยแม่จะต้องให้คนมาติดกล้องวงจรปิดไม่งั้นนอนไม่เป็นสุขแน่ๆ
ค่ะ แม่
นอนเถอะลูกไป ฝันดีนะจ๊ะ
ฉันให้โอกาสนายเป็นครั้งสุดท้ายนะ
คุณจี๊ดแต่ว่าผม
อย่าทำตัวไม่ให้เกียรติฉันแบบนี้อีก อย่าทำให้ฉันต้องเกลียดนายไปมากกว่านี้ นายจะรู้สึกยังไงกับฉัน หรือว่าฉันจะรู้สึกยังไงกับนาย แต่ว่าเรื่องของเรา มันไปต่อไม่ได้ ขอให้จบตรงนี้เถอะ
บัคกะบูอินเตอร์